สวัสดีครับวันนี้ก็ <coughs> เสียงเหียบเดี๋ยววันนี้ก็มีของมาส่งครับ นี่ รู้เวลาว่ามันคืออะไร เดี๋ยว หาอะไรมาแกะกัน นี่นะครับ นี่ เดี๋ยวผมขอแกะถุงออกกันครับ นี่นะครับก็ แกะถุงออกมาแล้วนะครับ กล่อง ดูสภาพกล่อง โห <coughs> โอ้ยเสียง เฮ้ย แย่ไหม ดำ เดี๋ยวแกะแป๊บนึงครับ อยากรู้ใช่ไหมล่ะว่ามันคืออะไร เฮ้ยเยี่ยม กล่องโคตรใหญ่ดูครับ ใช่ไหม แท้ เนี่ยยังไม่รู้ดิ แป๊บนึงครับขอแกะก่อน นี่นะครับ นี่นะครับก็คือ ไฟหน้านั่นเองครับไฟหน้า LED ครับของ เจ้า R3 ของเราเองนะครับ นี่นะครับ เอ้ยเยี่ยมแม่งแตก แม่ ยังไม่ได้ใช้เลย นี่นะครับ นี่ ไฟหน้าของเราสีขาวนะครับ LED นะครับ ไม่รู้จะติดไหมเดี๋ยวเรา ไปใส่กันเลย เราต้อง หมุนนะครับหมุนไอ้ตัวเนี่ยออกก่อนนะครับโอเคครับเราไปหมุนแล้วใส่กันเลยครับไปกันเลย เฮ้ยครับอันนี้ผมก็ได้ทำการหมุนฝาออกมาแล้วครับนี่ประมาณนี้มันจะเป็นล็อกครับ เห็นไหมครับ อยู่ไหนวะนะเห็นไหมครับ เราจะหมุนเอาหลอดออกมานะครับ ดึงขั้วออกนะครับ ต้องขันน็อตนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับน็อตตัวนี้นะครับ <coughs> ขันน็อตออกนะครับ โอเคครับเราไปขันน็อตออกก่อนนะครับ นี่นะครับก็เป็นหลอดไฟเดิมนะครับ เป็นหลอดไฟสี warm ไว้นะครับ สีส้มนะครับนี่หลอดไฟเดิม เดี๋ยวเราเอา หลอดไฟ LED หลอดไฟ LED ของเราใส่กันเลยครับ ไปเลย นี่นะครับผมก็ได้ใส่เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับ น่าใช้เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปปิดฝาเลยครับ ฝาก็ปิดง่ายๆครับ ถ้าปิดไม่ดีก็ระวังน้ำเข้านะครับ นี่ครับเรียบร้อยครับ ปิดเรียบร้อยเดี๋ยวเราไปอีกหนึ่งข้างนะครับ เดี๋ยวเราค่อยมาสตาร์ทดูว่ามันจะสวยแค่ไหนนะครับไปเลย นี่ครับก็ทำได้เปลี่ยนไปแล้วนะครับ นี่สีขาวนะครับ สวยไหมล่ะครับ นี่ครับไฟคู่ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไฟสีขาว สวยงามครับ ว่ามันก็สว่างนะครับสว่างมากเลยสว่างเหมือนไฟเดิมนะครับสว่างเท่าไฟเดิม นี่ก็เป็นหลอด LED นะครับ เดี๋ยวลองไฟสูง นี่ ก็ไฟสูงนะครับ ประมาณนี้นะครับ โอเคครับขอจบคลิปการเปลี่ยนไฟ หน้า LED ของ R3 เพียงแค่นี้ครับ ขอบคุณมากครับ